ณะที่เราต้องลุ้นกันนะขณะนี้เดี๋ยวจะได้ถามด้วย ไอ้เว็บแอปที่ล่มเนี่ย จริงๆตั้งแต่ต้นปีที่ตัวเลขมันหาย
ค่ะ อา ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วต่อมาปิดระบบ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดยี่สิบสอง ต่อมา เลื่อนการเปิดออกไปเป็นยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ล่าสุดเลื่อนออกไปเป็นหนึ่งกุมภาซึ่งก็แปลว่าวันไหนวันอาทิตย์นี้แล้วสินะ
วันอาทิตย์ค่ะ
อาจจะมีประเด็นว่าจะต้องเลื่อนอีกไหม ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ ท่านรัฐมนตรีแรงงานที่หลายท่านตามหา
คุณตรี
ได้ออกมาขอโทษปมเว็บล่มที่ว่านี้ฟังเสียงดู
ในส่วนเมื่อเช้านี้ก็ได้มีโอกาสไป ต่อข้อกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ประกันตนหลายๆที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความล่าช้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของที่ที่ตกงานช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการดูแลในเรื่องของการบริการเรื่องของของช่วงตกงานเนี่ยนะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายซึ่งจะเป็นตัวล่าช้าเนี่ยมันจะเป็นเป็นข้อต่อของระบบประกันสังคมระบบประกันสังคมเนี่ยเป็นระบบที่ใหญ่มากๆมีดูแลผู้ประกันตนยี่สิบสี่ล้านคนดูแลผู้ประกอบการด้วยเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลนี่ใหญ่มากพอวันนี้เนี่ยตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเนี่ยมันเป็นข้อต่อที่เรากำลังจะ เปลี่ยนแปลงระบบ ข้อมูลฐานข้อมูลใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะให้บริการต่างๆมันดีขึ้นแต่พอมันอยู่ในช่วงของ transition ในการที่จะโยกย้ายฐานข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็สิ่งที่เราเจอก็คือประสบปัญหาในเรื่องของฐานข้อมูลที่อาจจะสองระบบที่อาจจะยังไม่เชื่อมต่อกันก็เลยต้องขอโทษ ท่านผู้ประกันตนแล้วก็ขอยืนยันว่าดิฉันเองนะคะภายใต้กำกับแล้วก็ท่าน หน่วยงานของกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเราก็ทำงานหลังบ้านตลอดเนี่ยจะทำให้รวดเร็วอย่างเต็มความสามารถซึ่งเราก็มีไทม์ไลน์ว่าสิ้นเดือนนี้ระบบเนี่ยน่าจะ เชื่อมต่อกันได้ดีขึ้นนะคะน่าจะไปต่อได้นะคะเพราะนั้นระหว่างนี้ก็ต้องขอประทานโทษแต่ว่าก็ขอยืนยันนะคะว่าเราพวกเราแล้วก็ ทีมงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักหลังบ้านนะคะ
นี่ฮะ ผมก็จะต่อไปนิดหน่อยประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราได้ทราบก่อนหน้านี้ว่า มีความพยายามจะของงบเพิ่ม ไอโครงการนี้คือแปดร้อยห้าสิบล้าน จะขออีกประมาณสองร้อยกว่าล้านเพื่อไปดำเนินการเชื่อมต่อหรือ ดำเนินการให้ระบบมันรัน
ค่ะ
ฟากหนึ่งก็บอกให้ได้ยังไงอ่ะแปดร้อยห้าสิบล้าน ต้องไปบี้เอาจากผู้ขายระบบสิ ไอโครงการเว็บแอปแปดร้อยห้าสิบล้านที่ว่านี้เรื่องก็เลยคาอยู่ ขณะเดียวกัน มันก็มีความเคลื่อนไหวซึ่งได้ทราบจากอดีตอนุไอทีประกันสังคมธีระชาติก่อตระกูล ซึ่ง ปัจจุบันก็มาสมัครเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองสีส้ม ระบุนะครับว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ได้มีการเอาผู้เชี่ยวชาญได้ไอที เรียกว่าเป็นอาสาสมัครเข้าไปที่ประกันสังคม เพื่อจะพยายามช่วยแก้ปัญหาแอปประกันสังคมคือเว็บแอปที่ว่านี้แปดร้อยห้าสิบล้าน แต่ปรากฏว่าวิธีการที่สำนักงานประกันสังคมทำมาต้อนรับก็คือ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมารอและก็มีกรวยส้มมาตั้ง
โดยให้เหตุผลว่ากลัวจะเกิดความไม่สงบ ก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าสำนักงานประกันสังคมแจ้งไปว่า
จะมีความไม่สงบเกิดขึ้นค่ะ
ทั้งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีที่ไปเนี่ย
คือบางคนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ บางคนระดับโลก คือเรียกได้ว่าเป็นเทพไอที
คือต้องการจะเข้าไปช่วย แต่กว่าจะเข้าไปในห้องได้อ้างต่างๆนานาไม่ให้สื่อเข้า ไม่คนนั้นคนนี้เข้าแล้วก็พยายามจะซอยเป็นกลุ่มเล็กๆพอเข้าไปในห้องเนี่ย
ฟังเจ้าหน้าที่ประกันสังคมพูดเสร็จเราก็อยากจะพูดอยากจะแชร์ข้อมูลบ้าง
แต่ปรากฏว่าคนของสำนักงานประกันสังคม
เดินออกจากห้องหมดเลยค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
คือใช้คำว่าหัวปิดสุดๆ
แอปแปดร้อยห้าสิบล้านล่าช้ามากว่าสองปีแล้ว
อืม
เจ็ดร้อยกว่าวัน
จริงๆมันมีปัญหาและเรากังวลว่าอาจจะมีข้อสงสัยเรื่องการทุจริตตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้าง
อืม อืม
ราคาสองเจ้าแปดร้อยกว่าล้านห่างกันไม่กี่แสนบาท
อืม
หรือราคาห่างกันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วยังล่าช้าไปอีกสองปี ประกันสังคมตรวจรับเขา สามร้อยหกสิบ วัน แปลว่าค่าปรับ แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทต่อวัน ก็ต้องคิดเอา สามร้อยหกสิบ วันคูณเข้าไป
ไม่นับที่ต้องเช่าเมเฟรมอีกวันละสองแสน
ทุกๆวันที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยค่ะ
อืมสุดท้ายล่ม
ใช้ไม่ได้ล่ม
ก็ยังไม่มีคำตอบจากสำนักงานประกันสังคมว่า ฟังวันก่อนรองเลขาท่านหนึ่งบอกว่าจะปรับทุกเม็ดเลย
อ่าใช่ค่ะ
แต่ยังไม่มีประเด็นที่เกิดความชัดเจนและขณะนี้ ยังล่มอยู่ เจ็ดนาฬิกาเก้านาที ท่านที่เป็นผู้ประกันตนซึ่งว่างงาน ชราภาพ พ่อแม่เสียชีวิตขอค่าทำศพ หรือประเด็นที่จ่ายไม่ตรงกลัวว่าจะโดนค่าปรับ
ค่ะ
ไม่สามารถจะไปจ่ายได้ตามร้านสะดวกซื้อต้องเดินทางกันไป ท่านรอต่อไป